คั่วพริก หอม แล้วก็ทอดปลาทูเค็มค่ะ ใส่ปลาทูเค็มสามโต เพราะว่าสิป่นไว้กินโดนๆ ป่นแล้วก็ใส่ตู้เย็น ใส่ไฟอ่อนๆ ย้านมันกระเด็น ย้านมันเปื่อยแฮง เพราะว่าปลาทูเค็มนี่ คันแม่นอันนี้มันก็สิเปื่อย ไฟแฮงมันสิเละเบิดเด้ ว่าซั่นเถาะ นี่เราใส่ปลาทูเค็มไม่ใส่สี วิธีป่นปลาทูเค็ม ยังบ่ทันได้ทักทายเด้อค่ะ เดี๋ยวสิทักทายตอนกินเนาะ ทอดไฟอ่อนๆ วิธีการทอดนี่เฮ็ดให้ปลาทูเค็มเค็มน้อยลง เพราะว่าความเค็มก็สิออกไปนำน้ำมัน แล้วมันก็สิมีกลิ่นหอมๆ มันๆ ทอดแล้วเรียบร้อย อุ้ย คันซอยหัวหอม บีบบักนาวใส่เนาะ กินกับข้าวฮ้อนๆ ขยำขยำเลย เสร็จแล้วเรียบร้อย ตำบักพริกค่ะพี่น้อง มาคั่ว กะเฮ็ดนำกะเบิ่งข่าวไปนำ เบิ่งสถานการณ์ล่าสุดเป็นจะใดจะใด เขตชายแดน ก็แกะเนื้อปลาทูเค็มใส่ เสร็จแล้วก็ตำ นี่แหละค่ะพี่น้อง อันผู้เพิ่นอยากรู้วิธีตำป่นปลาทูเค็ม ตำเสร็จแล้วปรุงรส แล้วก็บักนาวนี่ต้องใส่หลายๆ แน่ มันเค็ม ได้สิใส่น้ำตาลเพิ่มก็ได้ ตัดเค็มแหน่จักหน่อย ใส่น้อยๆ ใส่น้ำหลายๆ ส้มๆ หอมๆ มันเข้าเลย หน้าตาป่นปลาทูเค็มค่ะพี่น้อง แล้วเรียบร้อย นี่ เดี๋ยวสิผัดผักบุ้งนา เอามาเสียบไว้ ปลูกไว้เอง ยอดงามงาม เดี๋ยวสิดาดน้ำมัน ผัดผักบุ้งเสร็จเรียบร้อย เอาน้ำแน่นะ ผัดผักบุ้งนา เดี๋ยวป่นปลาทูเค็มอุ้ย ผัดซื่อๆผัดใส่ แต่กระเทียมค่ะพี่น้อง ความหอม ผัดสีสันเป็นตาแซ่บบ่ ผัดหอนๆมาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องโอ้แมงวันหลาย สวัสดีค่ะ เห็นหน้าแล้วผักไข่ต้ม หน่อไม้ได้มาเมื่อวาน อันนี้มะระ ผักใส่ใหญ่สตอที่เหลือผัดผักบุ้งโอ้มาลุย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  ตีว่าสิกินมื้อ กินมื้อนี่แหละ ให้เขาไก่ๆก่อน หิวข้าวแห้งแล้ว ซิมก่อน เมื่อทุกคนทุกคนมันป่าข้างใน เจาะ ลูกมันทันหิว เป็นคนละเมนู คือผัด คือป่น ตะโดยแล้วก็ป่นคือกันนะป่นปลาทูเค็มใส่ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ไม้ละ10แจ่วส้มผักรอ แซ่บ ลองป่นเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ป่นปลาทูเค็ม ลาวข้าวเจ้า เป็นที่สามที่สี่ มาเบิ่งข่าว ดีถือว่าบ้านเขาเจออยู่ห่างหน่อยจังซี่นะ เกือบ200โลอันว่า ไปเขตศรีสะเกษนั่นก็200โล200กว่าโลหน่อยๆ มันจะย้ายกินเขา
ทำอะไรกิน
มาป่นปลาทูเค็ม
ก็มีปลาทูเค็มอยากคือกันพอดีคนจะหู
แซ่บแซ่บ แม่นเก็บผักต้มผักอันนี้
มีอยู่ผักอันรอสวน
แม่น ผักริมรั้ว
มีผักบุ้งผักตั้งผัก ไอ้
เจียวหลายๆผัก
แค่เออ
แม่น ผักดอกแค่
โอ้มันกินผักดี
ตอนแรก เมื่อวาน คุยกันกับน้องเบส เบสไลฟ์สไตล์ อยู่อำเภอกาบเชิง น้องว่าคันมันหนัก สิอพยพมาอยู่บ้านสวนพี่เจ้ย บอกว่าได้ได้ได้ เผามาเลยนะ แชทคุยแชทถาม อย่างเช่นบ่าวฝนอยู่อำเภอศรีณรงค์ กับอำเภอสังขะ บ่าวฝนอยู่เหนือเนาะ สาวเจ้ยก็เป็นห่วงไอ้ หลาน ลูกบ่าวฝนสาวเดือน แค่ถามน้องสิมาเฮือนบ่ ทางพุ่นก็ฝนตกน้ำท่วมถนนเละเล่น หนทางก็ลำบาก ส่วนผมบ่ทันได้ถามอยู่ ทางอิหยังทางภาคเหนือ จังหวัดใดแน่ๆบุ น้ำท่วม พะเยานำบ่ ผู้ใดรู้จักพายหย่ำบ่ นอนแล้วแขนมันช้ำ เคยเห็นแต่ยายเป็น ช้ำก็ช้ำข้างที่แขนหัก ประสบอุบัติเหตุ ตอนอายุ 24 23 24 แต่ว่ามันบ่เจ็บบ่ปวดเด้ มันสิช้ำคือถืกตีถืกหยังนี่ มันสิเขียว ภาษาบ้านก็ว่า พายหย่ำ มันสิเป็นตอนคนที่ มีอายุขึ้นหน่อย เคยเห็นยายเป็น ภาษาแกนมาเป็น เสือก็เสือกับไปขังเดียว นั่งเอียง กินบ่เปลือง อยู่ได้หลายมื้อคือปลาแดกบอง ใส่กระปุกไว้ก็ได้ค่ะพี่น้อง ใส่ตู้เย็น สิเปลืองก็หาผักมันกินนำเรื่อยๆ หน่อไม้ยังบ่ทันค่อยกล้ากิน ค่อยสิกินอยู่ พอมาก็ถือเลย บ่ได้แจ่วหน่อไม้มันเผ็ดนำ เป็นจั่งใดจั่งมันคือเผ็ดไป มันแจ่วหน่อไม้ปุ๊บสิเผ็ดเลย จากที่บ่เผ็ด นี่ก็งดเข้าป่า เมื่อวานตอนได้ยินเสียงลูกปืนใหญ่อยู่ป่า อยู่ช่วงป่าหน่อไม้พอดี ย้ายมาป่าที่สามเลย หาเห็ด ว่าแต่เสียงฟ้าฮ้อง มันเพี้ยนจากเสียงฟ้าฮ้อง จากเสียงพลุเลย แต่ก็บ่คิดว่าสิเป็นเสียงปืนใหญ่เนาะ มาหาเฮือน หมู่สูบ่ย้านหยัง อิหยังวะ พู้นเขายิงกัน แต่ว่าอยู่ป่าบ้านเฮามันไกลอยู่ บ่เผ็ด ใส่บักพริกหลาย แต่บ่เผ็ด ตอนนี้ก็กินข้าวได้เบิดถ้วย แซ่บแซ่บแฮงลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ผักบุ้งนามันก็คุ้มอยู่ดี เอามาเหน็บไว้ สองสามเครือ มาปรุงอยู่บ่เซา ยังกระโดดกำลังปั๊ม ตอนเช้าเราก็ป้อนลูกข้าวลูกชายเราก่อน แล้วลองสิมาเฮ็ดกับข้าวกินเจ้าของ
เอาถั่วบ่
หืม ถั่วป่ายังอยู่ เออ เอามา เอามา มันหนึ่งปุ้น สนับสนุนหลาน ถั่วฝักยาว บ้านๆ มัดละ 10 บาท ของปะงา แล้วดูแล้วตำป่นไก่ ปิ้งไก่ไม้ละ 10 บาท แล้วตำเทิงดูกเลยแล้วว่ะ โอ้ย เวลานี้จังค่อยเก็บออกเอา เวลาจะกินแล้วว่ะ เมื่อนั้นก็แจ่วหัวหอมแดง มะระขี้นกตุ้ยเบิด ได้เบิด ถ้าเจอทางออกมันหกแฮง กำลังเปิดใหม่อีก มันก็บ่ค่อยมีคนกิน มีผู้เดียว ไปตีเก็บไปให้ยายโอะ บางเทื่อก็ยายใหญ่มาเก็บแหน่นิดๆหน่อยๆจังซี้ แจ่วก็จักสิแจ่วส่ำใด เมื่อวานคิดมาก คิดหลาย เราเจอว่าสิหนีไปกาฬสินธุ์ ไปพาลูกอพยพไปกาฬสินธุ์ ว่าจะไปอยู่กับพ่อลุง ตอนแรกนะ ตำรวจแล้วว่า โอ้ย คนละชั้นกันแล้วว่ะ ยังเบิ่งข่าว เขายังอยู่ซื่อๆ ว่า เพราะว่า เกิดสงครามแถวชายแดนหลายเทื่อ ทางบ้านสาวเจ้ยสิได้ยินแต่เสียงปืนใหญ่ซื่อๆ เป็นกำลังใจให้ทหารทุกท่านทุกนาย แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียนำ ว่าละ เรื่องนี้ก็คือแบบว่า หมายถึงว่า ถ้าเกิดคิดเห็นคำว่า หลับเถิดพี่น้องชาวไทย อหย่าง หลับเถิด ทหารกล้าจะปกป้องท่านเองจั่งซี้เนาะ แม่น นอนก็บ่ค่อยหลับ แล้วคนที่อยู่ชายแดนเพิ่นสินอนหลับได้จั่งใด ทหารเพิ่นสิหลับได้จั่งใด แม่นบ่ล่ะ แต่คันสิผ่านมา ทางบ้านสาวเจ้ยผ่านมาบ่ได้ดอก ผ่านหลายอำเภอ อาหารไทยเขาเก่งอยู่แล้ว แซ่บ กินเบิด เบิดแล้วครับพี่น้อง อีกหน่อยหนึ่ง แค่นี้แหละ งดเข้าป่าเข้าดงมื้อนี้ พาลูกชายไปถ่ายบัตรประชาชนนำ บัตรเสีย บัตรหาย อร่อย แซ่บแซ่บ เดี๋ยวกินต่อ ขอบคุณทุกความรักความห่วงใยเด้อค่ะ แบบนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ แซ่บๆ